สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับสำหรับโปรเน็ตทรูนะครับเน็ต เดือนละ150 บาทนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ความเร็วที่4เมกะไบต์นะครับนานถึงสุดถึง30 วันนะครับ โปรเน็ตทรู150ไม่ลดสปีดนะครับ รายเดือนนะครับ150 บาทเท่านั้นนะครับ ความเร็วอยู่ที่4เมกะไบต์นะครับไม่จำกัดปริมาณนะครับ แล้วก็ต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบนะครับโปรเน็ตทรู150 บาท4เมก30 วันนะครับ ตัวนี้สมัครได้เฉพาะลูกค้านะครับที่เปิดซิมใหม่และกดสมัครภายใน 7 วันเท่านั้นนะครับ ก็คือจะใช้ได้ทั้ง 6 รอบบินนะครับ ทีนี้เราก็จะมีนะครับสำหรับ ทีนี้เราก็จะมีนะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับที่อยากจะใช้เน็ต150 บาทนะครับที่ความเร็ว4เมกะไบต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นการจำกัดปริมาณเน็ตนะครับ15กิกะไบต์นะครับฟรี Wi-Fi ไม่อั้นนะครับระยะเวลาใช้งาน30 วัน ต่ออายุอัตโนมัติสูงสุด6รอบราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจจะสมัครก็กดที่ เราขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโปรเน็ตพิเศษนะครับโปรพิเศษเน็ตไม่อั้น15เมกะไบต์200 บาท30 วันนะครับ ใช้ความเร็วเน็ต15เมกะไบต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการจำกัดปริมาณเน็ต30กิกะไบต์ฟรี Wi-Fi ไม่อั้นนะครับและเวลาใช้งาน30 วันเช่นกัน ต่ออายุอัตโนมัติสูงสุด6รอบนะครับราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับ สนใจสมัครกด ตามที่เรา วงไว้ให้เลยนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับ ใครที่ อยากใช้เน็ต150 บาทนะครับ สำหรับการซื้อซิมใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเฉพาะลูกค้าใหม่นะครับตัวที่เราจะขึ้นบนหน้าจอเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้ต่ออายุอัตโนมัติเหมือนกันนะครับสำหรับวิธีสำหรับเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเน็ตรายวันนะครับตัวนี้เป็น Unlimited นะครับ 4G/5G 22 บาทต่อ 1 วันนะครับ ตัวนี้ใช้ความเร็วที่512 kbps นะครับไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณนะครับระยะเวลาใช้งาน24 ชั่วโมง ราคารวมภาษีอยู่ที่ 23 บาท 54 สตางค์นะครับสนใจก็สมัครตรง ตามที่เราวงไว้เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นเน็ต ตัวนี้ Unlimited เหมือนกันนะครับ25 บาท 1 วันนะครับใช้ความเร็วเน็ต1เมกะไบต์ไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณระยะเวลาใช้งาน24 ชั่วโมงราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือ26 บาท 75 สตางค์นะครับตัวนี้อันนี้เราเสริมมาให้นะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็จะเป็น เน็ต2วันนะครับ45 บาททับ2วันใช้ความเร็วเน็ต1เมกะไบต์ไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณระยะเวลาใช้งาน2วันราคารวมภาษี48 บาทนะครับ15 สตางค์นะครับตัวนี้ สำหรับนะครับเงื่อนไขค่าบริการแพ็กเกจอาจยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะครับ เป็นบางโปรโมชั่นนะครับหากใครสนใจก็สมัครได้เลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าใครอยากให้เราเสนอเน็ตแบบไหน เครือข่ายไหนคอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ